สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ถนนวิทยุนะครับพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศความสวยงามล่าสุดของถนนในจุดนี้ ซึ่งจะบอกกันนะครับว่ามีการพัฒนาไปหลายด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงทางเท้าของใหม่ การรื้อสายสื่อสารลงใต้ดิน ซึ่งคลิปนี้ครับผมเองจะเก็บภาพบรรยากาศตั้งแต่ฝั่งที่อยู่ติดกับถนนเพลินจิตมาถึงสะพานเขียว แล้วก็จะเก็บภาพอีกจุดหนึ่งครับฝั่งของถนนสารสินมาถึงจุดเชื่อมต่อกับถนนหลังสวน ซึ่งจุดนี้ก็มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยครับ ส่วนตอนนี้จะมีบรรยากาศเป็นยังไง จะมีความสวยงามขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีเพลินจิต จุดนี้จะเป็นแนวทางวิ่งของรถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิท และจากจุดที่ผมอยู่นะครับ เดินตามสกายวอล์คเดินย้อนถัดขึ้นไป จะพบกับแยกเพลินจิต จุดนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของผมในวันนี้ โดยในวันนี้แอดเองจะเก็บภาพบรรยากาศตั้งแต่ด้านหน้าบริเวณแยกเพลินจิต เดินตามถนนวิทยุไปถึงจุดเชื่อมต่อกับสะพานเขียว หลังจากนั้นก็จะเดินเข้าไปทางฝั่งของถนนสารสิน ไปถึงบริเวณจุดเชื่อมต่อกับถนนหลังสวนเลยครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นถนนวิทยุแล้วครับ ส่วนอาคารด้านหลังก็จะเป็นเซ็นทรัลเอมบาสซี ถนนวิทยุในฝั่งนี้ ถ้าตรงถัดขึ้นไปจะเป็นสะพานข้ามคลองแสนแสบ ถัดไปก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับถนนเพชรบุรี ถนนวิทยุในจุดนี้ยังมีสายสื่อสารเห็นอยู่ก็ค่อนข้างที่เยอะเลยครับ ส่วนอีกด้านนึงนะครับ ด้านนี้ด้านที่ย้อนไปทางฝั่งของสะพานเขียว จุดนี้ก็มีการรื้อสายสื่อสารออกไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมานายวิราชเฉลยสัตย์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง ร่วมกับกรุงเทพมหานคร สำนักคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมการทหารสื่อสาร บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน สมาคมผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมในพระบรมราชูปถัมภ์และผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคม ร่วมสนับสนุนการดำเนินงานรื้อสายสื่อสารถนนวิทยุเป็นเส้นแรกของปี 2568 โดยผู้ว่าการ MEA ได้กล่าวว่า ถนนวิทยุเป็นหนึ่งในโครงการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดิน ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการเตรียมจ่ายไฟฟ้าจากระบบสายไฟฟ้าใต้ดิน ให้แก่ประชาชนในช่วงกลางปี 2569 หลังจากนั้นจะรื้อถอนเสาไฟฟ้าออกทั้งหมด โดยในปัจจุบันผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมได้นำสายสื่อสารลงใต้ดินแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย จึงร่วมมือกันรื้อสายสื่อสารออกจากเสาไฟฟ้าทั้งสองฝั่งของถนนวิทยุตั้งแต่บริเวณแยกเพลินจิตถึงถนนพระรามที่ 4 รวมระยะทางจะอยู่ที่ 2.1 กิโลเมตร ภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 สำหรับภาพรวมในปี 2568 MEA และหน่วยงานภาคีมีแผนนำสายสื่อสารลงใต้ดินจำนวนถึง 47 เส้นทาง รวมระยะทางกว่า 171.24 กิโลเมตร ประกอบด้วยพื้นที่บางช่วงของถนนสายสำคัญต่างๆ เช่น ถนนพระรามที่ 4 ถนนวิทยุ ถนนสุทธิสารวินิจฉัย ถนนลาดพร้าวช่วงที่ 1 ถนนจรัญสนิทวงศ์ช่วงที่ 2 และถนนรัชดาภิเษกเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าจำนวนถึง 697 เส้นทาง รวมระยะทางถึง 2563.04 กิโลเมตรเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับที่แนะนำมาจากการไฟฟ้านครหลวง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากต้นทางด้วยครับ นอกจากถนนวิทยุในจุดนี้จะมีการรื้อสายสื่อสารออกไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในส่วนของทางเท้าที่มีการปรับปรุงให้สวยงามบางจุดก็เริ่มมีจุดที่แตกหักให้เห็นอยู่บ้างนะครับในบางแผ่น แต่ก็ต้องติดตามกันไปนะครับในส่วนของสายไฟ เพราะว่าจะมีการเริ่มรื้อกันนู่นนะครับช่วงกลางปีหน้า 2569 เอาไว้ถ้าจุดนี้เริ่มมีการรื้อสายไฟเมื่อไหร่ เริ่มมีการรื้อสายออกหมดเมื่อไหร่แอดจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับในโอกาสถัดไป ยังไงตอนนี้เราเดินไปชมอีกหนึ่งจุดกันเลยครับบริเวณจุดเชื่อมต่อระหว่างถนนวิทยุกับถนนสารสินทางฝั่งที่อยู่ติดกับสวนลุมพินี จุดนั้นก็มีความสวยงามไม่แพ้จากจุดนี้เลยครับสำหรับถนนวิทยุในจุดนี้ก็เป็นถนนสายสั้นๆในพื้นที่แขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร อีกด้านของถนนจะอยู่ติดกับฝั่งของถนนพระรามที่ 4บริเวณแยกวิทยุ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับจะอยู่บริเวณของสะพานข้ามคลองแสนแสบข้ามไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรบุรีบริเวณแยกวิทยุเพชรบุรีระยะทางก็ประมาณ 1.91 กิโลเมตรครับโดยถนนเส้นนี้ก็จะเต็มไปด้วยสถานเอกอัครราชทูตนี่เพียบเลยครับยกตัวอย่างเช่นจากสหรัฐอเมริกา โคลอมเบีย นิวซีแลนด์ ฟินแลนด์ เวียดนาม นอร์เวย์ สวิตเซอร์แลนด์ และก็ญี่ปุ่นครับ ตอนนี้แอดมาถึงด้านบนสะพานเขียวแล้วครับ จุดนี้เองด้านล่างก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกันของถนนวิทยุแล้วก็ถนนสารสิน ซึ่งตอนนี้ทางฝั่งของถนนสารสินในจุดนี้ก็มีการปรับปรุงทางเท้า มีการรื้อสายสื่อสารออกไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยสายสื่อสารทางฝั่งของถนนสารสินก็มีการรื้อถอนออกไปก่อนฝั่งของถนนวิทยุอีกครับ ในมุมมองส่วนตัวของแอดนะครับแอดคิดว่าย่านนี้ก็เป็นย่านที่มีความสวยงามมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรื้อถอนสายสื่อสาร รวมถึงการปรับปรุงทางเท้า อย่างเช่นด้านหน้าจุดนี้ การปรับปรุงทางเท้าก็มีการปรับปรุงและสวยงามเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นถนนสารสิน ถนนวิทยุ ถัดไปทางฝั่งของถนนเพลินจิต ถนนหลังสวน ก็มีการปรับปรุงทางเท้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งแต่เดิมนะครับด้านหน้าจุดนี้ตอนยังมีสายสื่อสารอยู่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ รวมถึงด้านข้างแนวรั้วของสวนลุมพินีในจุดนี้แต่เดิมก็จะมีร้านค้าอยู่ที่นี่หลายร้านเลยครับ ซึ่งตอนนี้จุดนี้ก็ดูโล่งแล้วก็น่าเดินมากกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการพัฒนาที่แอดนำมาฝากให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการรื้อถอนสายสื่อสารรวมถึงการปรับปรุงทางเท้ายังไงถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวผมมาจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคิวไลท์สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ